ส่องความเคลื่อนไหวน้องลิซ่าในงาน Emmy Award ค่ะ ล่าสุดต้าวลิซได้เจอกับคุณแอนดรูว์มาเทราโซนักแสดง เป็นที่รู้จักในผลงาน Teen Wolf ปี 2017 เจอกันในงานมีการถ่ายภาพด้วยกันแล้วก็ล่าสุดพี่เขาได้มา follow IG น้องลิซ่าค่ะเลิศมากๆ และล่าสุดค่ะน้องลิซ่านะคะกับพี่ราบูบูจ้า มีการถ่ายภาพด้วยกันด้วยนะคะที่งาน โอ้ยน่ารักน่าชังมากๆเลยค่ะ และต่อมาค่ะน้องลิซ่านะคะก็ยังได้ถ่ายภาพกับคุณ Jewels Sparkles ซึ่งเธอเป็น drag queen นั่นเองนะคะ และก็มากับพี่ drag queen หลายคนเลย เป็น drag queen และก็นักร้องชาวอเมริกัน และเธอก็ยังเป็นรองชนะเลิศคนแรกนะคะ ของฤดูกาล 17 ของ RuPaul's Drag Queen ถ่ายภาพกับต้าวลิซด้วยค่ะน่ารัก และนี่ก็คือเป็นบรรยากาศตอนที่น้องลิซ่าปรากฏตัวแล้วก็เข้าไปอยู่ในงานนั่นเองค่ะทุกคนเลิศมากต้าวลิซท่ามกลางพี่ๆนักแสดงมากมายนะคะฮอลลีวูดทั้งนั้นเลยภาคภูมิใจจริงๆที่มีต้าวลิซเป็นไอดอลนะคะ เอาล่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จริงแอดก็อยากจะทำคลิปยาวๆเลยนะ มีอีกไว้ให้ได้ชมกันนะคะ แต่ว่าขออนุญาตรวบรวมข้อมูลนะคะ จะนำมาทยอยนำเสนอเรื่อยๆนะจ๊ะแม่ๆน้องลิซ่าสวยมากค่ะ เป็นบรรยากาศพบปะกับพี่ๆนักแสดงมากมายนะคะ แล้วก็ได้พบกับลาบูบูด้วย ก่อนหน้านี้เพิ่งมีการ custom ชุดเป็นลาบูบูนะคะ ขึ้นคอนเสิร์ต แล้วก็ล่าสุดได้เจอกันแล้วจ้า น่ารักมากมายค่ะ
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.